เฮ้ยเธอของเยอะจังเลยอ่ะ โหสวยอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยนี่เธออย่าจับได้ไหมไม่นี่มันของฉันนะ อ๋อเฮ้ยมีคนขโมยของค่ะ ช่วยด้วยพวกเธอน่ะถูกจับแล้วเจ๊หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเดี๋ยวจะไปไหนไม่ทราบคือมาลองชุดนะคะนี่เธอคิดหรือว่าฉันจะเชื่อ อะไรวะตำรวจฝาแฝดก็มีเหรอเธอนั่นแหละทำให้ฉันต้องมาอยู่ในนี้ไม่เธอนั่นแหละถ้าไม่ใช่เพราะเธอมาแย่งสร้อยคอฉันล่ะก็สร้อยคอเธอซะที่ไหนกันเล่าสร้อยคอบ้านนั่นน่ะของฉันต่างหากขนาดติดคุกแล้วก็ยังไม่สำนึกอีกนะบ้าเอ้ยฉันจะอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้วันนี้จะมีนัดไปทำเล็บด้วยนะโอ้ยฉันว่าไม่ได้ออกไปง่ายๆหรอกดูดิรูปเราเต็มโซเชียลไปหมดเลยนะเธอ
โอ้ยพวกเธอ
สวยแล้วสวยแล้วทำไงดีวะ ฉันรู้แล้ว หมายความว่าไงอ่ะนี่ไงเราจะต้องทำคุกแบบเราอ่ะอู้สีเพน เฮ้ยกลิ่นอะไรวะ ทำไมเหม็นจัง ฉันอาบน้ำแล้วนะฉันเองก็อาบแล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวขอไปตรวจสักครู่นะ อะไรเนี่ยอุ๊ยใหญ่นี่เลยค่ะ เธอแหมฟ้องตำรวจได้ดีมาก โอ้โหดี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  แล้วอีกคนละไปไหนอะฮะอุ๊ย <laughs> แกว่าจะเอากุญแจพอดีเลยค่ะนี่แกคิดจะวางแผนหนีกันใช่ไหมฮะ เฮ้ยแบบนี้เราต้องออกไปจากที่นี่แล้วเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ฉันว่าเรามาทำความสะอาดดีกว่าอ๋อก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะใส่พรมเลยนะ ได้เวลาแหกคุกแล้ว เฮ้ยเธอเห็นปะนั่นอ่ะ เดี๋ยวโดนดีเอามานี่เลยเธอ game over แล้วล่ะพวกแก เฮ้ยพวกเธอ จะทำอะไรอ่ะยังไงก็สำนึกผิดซะนะเฮ้ยนี่ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยจะดีเหรอ นี่อย่าบอกใครเชียว นี่เธอมานี่สิ จะได้ออกไปแล้วเหรอคะออกไปบ้านเธอน่ะสิเอาหมอนแล้วก็ผ้าห่มไปได้เวลานอนแล้วเฮ้ยเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมอ๋อฉันรู้แล้วอ๋อที่นอนนุ่มจังเลย นั่นดีเป็นหลุมเป็นบ่อ เฮ้ยแบบนี้มันขาวน่าเบื่อเหอะเฮ้ยเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงวะเนี่ยสงสัยจะต้องขุดเองซะแล้วอ๋อ รู้แหละ มรกตพวกนี้จะช่วยเราได้ โอ้โห เฮ้ ฉันเองก็ต้องใช้อัญมณีเฮ้ยไม่ได้ผลเลยอ๋อ ได้แล้ว ได้เวลาออกไปจากที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี่เธอจะทำบ้าอะไรเนี่ยฮะใช้ทัพพีให้เป็นประโยชน์สิเธอ ฮะทำยังไงอะนี่ไงฉันทำหมอนให้เธอแล้วนะ เฮ้ยดูดิมีคนเข้ามาใหม่ด้วยอะหรอ
ทีนี้หันซ้ายนะหันซ้ายใช่ใช่
นี่เธอฉันรู้แล้วล่ะอ๋อโอเคไอโทรศัพท์บ้าฉันขอตังค์แม่ซื้อใหม่แม่ก็ไม่ซื้อให้อะ นี่ไงขอบใจโอเค รูปสวยๆทั้งนั้นเลย เมื่อไหร่จะได้ออกไปสักทีวะเอ๊แล้วเราจะติดตรงไหนดีอ่ะอ๋อรู้แหละ เฮ้ย สวยจุงเบยนี่หาโทรศัพท์ไม่เจออ่ะเฮ้ยอะไรวะนั่น เดี๋ยวฉันไปด้วย
นี่มีอะไรกันเหรอ
คือฉันไม่ได้จะแอบออกไปเลยนะ
นี่เธอแก้ตัวน้ำขุ่นๆมา
แต่ว่าฉันมีโทรศัพท์ให้เธอด้วยนะ
นี่แกเอาโทรศัพท์ฉันให้นักโทษเหรอ
เฮ้ยฉันเปล่า
มีหนังสือมาให้อ่านอ่านให้ฉลาดด้วยนะ
โอ้ ขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรล่ะ
ได้เวลาโชว์เหนือกันแล้วเฮ้ยเธอดูมีหนังสือด้วยนะ มีแล้วไงวะสุดยอดไปเลยอ่ะอันเนี้ย เฮ้ยดีเฮ้ยวิธีแหกคุกเหรอ เจ๋งว่ะมีหนังสือแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะโชว์อ่านหนังสือหมดแล้วทำไงต่อ อ๋อรู้แล้ว งั้นมาทำชั้นหนังสือดีกว่า เรียบร้อย น้องเราเองก็ต้องมีชั้นวางหนังสือเหมือนกันเฮ้ย วิธีสะเดาะกุญแจ เจ๋งว่ะ โอ้โห มีแผนแหกคุกสำเร็จรูปด้วยเหรอเนี่ยเจ๋งไปเลย แล้วทำไงต่อ โอ้โห หรูหราว่ะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ ออกมาแล้วเอ้าทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
นี่เธอ <laughs> ลองหมุนกระดาษดู
แกล้งกันเหรอคือฉันแค่มายืมโต๊ะนะ
เชิญเชิญเชิญ
เฮ้ยกะว่าจะได้ออกไปแล้วเชียวเอ้าแล้วเธอไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ ไหน ขอดูเล็บหน่อยยังไงเธอก็อย่าคิดมากไปเลยนะจะไม่คิดมากได้ยังไงอะเราจะอยู่ที่นี่ตลอดไปอย่างนั้นเหรอเธอไม่คิดเรื่องไงว่าเราเสียเวลาอยู่ที่นี่อะฮะ เฮ้ยสีแดงเจ๋งเลยใช่เป้าฉันนอนก่อนนะโอเคเดี๋ยวฉันจะหาทางแหกคุกต่อแล้วกัน นี่เนี่ยนี่ อุ๊ย ตำรวจมาแล้วเฮ้ยต้องซ่อนหลักฐาน ไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่เธอวันนี้กินอะไรดีอ่ะ
กินผัดเผ็ดกบดีไหม
ดีข้าวสวยร้อนๆอ่ะเนาะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ โบชัว รู้แล้ว นี่เธอฉันได้มีแผนเด็ดๆแล้วนะลองออเดอร์ดูอ๋อเหรอโอเคสวัสดีค่ะส่งของปะคะ
สวัสดีครับ
ฮะ นี่เธอสั่งของอะไรอ่ะฉันเปล่าไม่ได้สั่งอะไรเลย
สวัสดีครับมาส่งของครับ
โอ้เฮ้ยมาแล้วเหรอคะ ดีเลยโอกาสเหมาะแหละ
นี่ฮะโคมไฟที่คุณสั่ง
โอ้สวย ตอนนี้ละ
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการติดตั้งให้นะครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับโอ้โหทำไมกระเป๋าเรามันหนักกว่าเดิมวะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวจะไปไหนไม่ทราบเราจะต้องตรวจซะก่อนนะเข้าใจไหมเฮ้ยเอาลงสิ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ แกมาอยู่นี่นี่เอง ไปเลยเที่ยว แล้วแกก็เข้าคุกไปเลย
อุ๊ยไล่แล้วก็ต้องไปเฮ้ยโคมไฟนี่สวยจังอ้าวแล้วเธอเป็นไรอ่ะ ก็ฉันกะว่าจะได้ออกไปแล้วเฉียวโถ่เอ้ยทั้งชาตินี้คงไม่ได้ออกแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูมิติแล้วนะ ฉันว่าอันนี้ยายน่าจะต้องชอบแน่เลย เอ้า ไปกินข้าวเหรอ โถ่เอ้ยนานจริงๆเลย
โอ้ยพักกี่ชั่วโมงกันวะเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคืออยากจะซื้ออันเนี้ยอ๋อขอบคุณเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยยายโจรนี่นะสวัสดีค่ะโจรมันกลับมาอีกแล้วค่ะนี่เธอฉันเอาของมาด้วยนะเนี่ยชอบเปล่า นั่นมันประตูมิติเหรอเฮ้ยเธอสุดยอดลองเปิดอีกทีดิก็ได้นี่ไง ขอบใจ ไว้เจอกันนะ ฮะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่เธอจะหนีออกไปอีกแล้วสิท่า
เฮ้ย แต่จะว่าไปแล้วแชนเดเรียนี่สวยดี <laughs> นี่เธอได้ดูหนังวันนั้นไหมเอาได้ดูฉันก็นั่งอยู่กับเธอนี่แหละ <laughs> โอ้ยสุดยอดไปเลยว่ะ
สวัสดีจ้าอุ๊ย สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาตรวจคุกนะไหนมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ อาหารการกินทุกอย่างดีมาก
แล้วทำไมพวกเธอแต่งตัวไม่มีระเบียบแบบนี้ล่ะ
ขอโทษค่ะพอดีว่าเรายุ่งอยู่กับการจับผู้ร้ายแล้วไอ้หมอนั่นเป็นใครวะสวัสดีค่ะ
โอ้ นี่พวกเธอจริงๆเหรอดูสิฉันดูในทูมทูมบ่อยๆฉันน่ะเป็นแฟนตัวยงพวกเธอเลยนะเอาเนี่ยพวกเธอจะยืนเบื่อทำไมเล่าปล่อยดาราก็ออกไปเร็วนี่ในฐานะที่พวกเธอเป็นดาราเนี่ยนะเอาตั๋วไปเลยฉันให้ฟรี
ขอบใจมากเลยนะเฮ้ยหนังเรื่องเมื่อกี้สนุกมากเลยอ่ะ นี่สาวๆเดี๋ยวฉันเข้าน้ำก่อนนะจริงๆนะเธอ
ตอนนั้นนะที่พระเอกระเบิดตัวเองอะ
โอ้ยครีจะออกแล้วจะไปทางไหนดีอะ นี่ฉันว่าเนี่ยตอนที่พระเอกถอดเสื้อเนี่ยดีกว่านี่เมื่อไหร่ยายน่าจะกลับมาสักทีไม่รู้ดิไปตามกันดีไหมสวัสดีนะคะสวัสดีคือเห็นผู้หญิงในรูปไหมคะ
<laughs> ก็เห็นนะสิก็ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่พวกเราเป็นฝาแฝดเข้าใจปะคนพวกนี้ไม่ช่วยแค่มาถ่วงเวลาอีก นี่มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย
เอ๊ะฉันกำลังกินข้าวอยู่ไปซะไป
ชุบอุ๊ยโทษที นี่คุณคะเห็นพี่สาวฉันบ้างเปล่า
น่าจะอยู่แถวโน้น
อ๋อขอบคุณนะคะ
จ้าไม่เป็นไร <laughs> คิดรู้ว่าฉันจะบอกความจริง
ปะโถเอ้ยเรื่องง่ายๆแค่นี้คิดหรือว่าฉันจะออกไปไม่ได้งอกเล็บออกมาใช่เยี่ยมเลยเฮ้ยเชือกบ้าเนี่ยไม่สบายตัวซะเลยหยุย
นี่แกพยายามจะหนีอย่างนั้นเหรอ
โถเอ้ยคิดว่าฉันจะยอมแพ้หรือไง ไม่
แกน่ะไม่มีทางหนีไปจากฉันได้
นี่เธออยู่ในนี้เปล่าเนี่ย ไม่อยู่ในนี้เฮ้ยเธอใจเย็นก่อนเดี๋ยวฉันหาเอง ไหนดูซิสแกนหน่อยเจอปะ ไม่เจอเลยอะ แล้วเราจะทำไงดีอะเธอเฮ้ยนี่เจ้าหมารู้เหรอรู้ว่าไงฮะ อะไรนะเจ้าหมาน้อยฮะ จริงเหรอ
พวกเธอต้องเชื่อฉันนะฉันรู้ฉันน่ะสามารถตามหาพี่สาวเธอได้นะเชื่อฉันสิ
ไปเร็วเข้า
ตามฉันมาเร็วเร็วมาเร็ว อ้าวไงสวัสดีเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอ
อ๋อสวัสดีค่ะ เรากำลังตามหาพี่สาวอยู่
อุ๊ย โทษทีนะฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะ กระดาษทิชชู่เนี่ยมันไม่เจ็บตูดเหรอคะเพชรเต็มไปหมดแบบเนี้ย
ไม่หรอกจ้ะ มันไม่ได้เอาไว้เช็ดตูดอะนะ พี่สาวเธอหายตัวไปเธอไม่ไปแจ้งตำรวจเหรอ เอาไงสาวๆหวัดดีมีอะไรช่วย
คือพวกเรากำลังตามหาพี่อยู่
อ๋องั้นเหรอเจอแล้วไงนี่อยู่ข้างๆ
ไม่ใช่พวกเราน่ะเป็นแฝดสาม
1 2อ้าวมีอีก3เหรอพ่อแม่พวกเธอน่ะขยันมีลูกเหลือเกินนะ
คุณตำรวจคะฟังให้ดีๆนะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยช่วยหนูตามหาพี่สาวแล้วก็โดนัทไม่อั้นยังมีอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
โอ้โดนัทเหรอโอ้ยน่ากินจังเลย
นี่ตื่นได้แล้วเร็วไปหาพี่สาวฉันได้แล้ว เย้เรียบร้อยแล้วอ้าวเฮ้ย ฮะกลับมาทำไมอะ
เอาฉันก็กลับมาพร้อมกับโดนัทยังไงล่ะโดนัทแสนอร่อยอร่อยอะไม่กินเหรอสาวเธอน่ะเดี๋ยวก็กลับมาเองนั่นแหละ
เราไม่รู้จะมีตำรวจเอาไว้ทำอะไรอะนะเธอ
โอ้ย
ขอโทษค่ะป้า
ไปไกลๆเลย
มนุษย์ป้า นี่จะจับตัวฉันก็ไม่ว่าหรอกนะแต่ว่าหาอะไรให้ฉันกินหน่อยสิเนอะสปาเกตตี้คาโบนาร่าเนื้อควายจี
เดี๋ยวฉันออเดอร์ให้เธอเอง อ้าวมาส่งแล้วเหรอ เร็วจริงๆเลยนะออเดอร์ได้แล้วฮะ คนข้างหลังนั่นใครครับเนี่ยเฮ้ยแกไม่ต้องมาสอดรู้สอดเห็น เอาเงินไปได้แล้ว ก็ได้ฮะ
เฮ้ย มีข้าวกินแล้วแต่ว่าฉันจะกินยังไงอะมือก็ไม่มีแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันใช้เวทมนต์ป้อนเธอเองกินซะ
อร่อยอะ นี่เธอหรือว่ายายนั่นอาจจะหนีไปช้อปปิ้งอะฮะยายนั่นอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปหาก่อนเฮ้ยเธอไปไหนอะ นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้
อุ๊ยคุกกี้แสนอร่อย กำลังลดราคาอยู่ด้วยสวัสดีครับผมขอซื้อเจ้านี่ล่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าจะจ่ายด้วยเฮ้ย
เฮ้ยนี่เธอเอาคุกกี้ฉันมานะ
อุ๊ยนี่เธอทำอะไรตรงนี้เนี่ยคนนี้มากับฉันเองค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วใครจะจ่ายเงินล่ะ
จ่ายทำไมวะเนี่ย นี่ค่ะไปเลย ไปเร็วเข้า
เฮ้ยนี่แก
จะจ้องฉันทำไมเนี่ยฮะ
เธอก็อยู่ที่นี่นานแล้วนะเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟังอัญมณีที่ฉันตามหาน่ะยังเหลือมรกตเพชรแล้วก็ทับทิม
ไม่นะน้องสาวของฉันน่ะนี่กลับไปหาตรงที่ยายนั่นหายตัวไปดีมะแปะโปสเตอร์ลงไปเลยตรงเนี้ยน่าจะเห็นนะเฮ้ยมีคนส่งข้อความมาไหนลองดูซิเอ้าเน็ตเป็นอะไรอะบอกว่า 4G ไม่ใช่หรอโธ่เอ้ยสัญญาณไม่มีเลยอะ เฮ้ย แต่ว่าฉันรู้แล้ว ซ้ายขวา โอ้ยมือถือฉันเธอทำมันแตกเลยเนี่ย จะว่าไปแล้วไอ้หมอนั่นไม่อยู่แล้วใช่ไหมดีทีเนี้ยก็ได้เวลาหนีออกไปแล้ว ออกไปได้แล้วนี่น้องสาวของฉันฉันต้องไปช่วยแล้วล่ะเฮ้ย
นี่เธอจะไปไหนไม่ทราบ
มาทำความสะอาดนะคะห้องมันสกปรกแล้ว
กลับไปนั่งที่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โถ่ย
เดี๋ยวฉันปัดฝุ่นให้เอง
ช่วยด้วยช่วยฉันที นี่พี่อยู่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะ มรกตไม่อยู่แถวนี้โอ้ยเธอจะว่าไปแล้วหิวข้าวเดี๋ยวฉันหาอะไรให้กินเองนี่ไง อร่อย สีเขียวโธ่ฉันคิดถึงพี่ ใหญ่นั้นไปไหนกันนะ เฮ้ยรู้แล้วงั้นเราก็ไปขุดหามรกตดีไหมป่ะเร็วเข้า มาได้เวลาขุดหาของ ฉันต้องตามหาเธอให้ได้เลย
เฮ้ยในที่สุดก็กลับมาบ้านสักทีนะเฮ้ย อะไรเนี่ย นี่พวกเธอทำอะไรอ่ะ
อุ๊ย โทษทีค่ะ
ฉันอุตส่าห์ชงกาแฟเนี่ยแถมเพดานยังเป็นรูอีก
อุ๊ยเดี๋ยวพวกเราจะใช้ให้นะคะนี่ไง แบบนี้เราก็โอเคแล้วเนอะ
โอ้ เจ๋งเป็นบ้าเลยอ่ะ
ดีค่ะบ๊ายบาย นี่เธอคิดซิคิดพี่เราจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเน่ะเป็นอัญมณีไปหาแถวร้านจำนำดีไหมนี่มรกตเธออยู่นี่หรือเปล่าอ่ะไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่อ่ะไม่อ่ะอันนี้ก็ไม่ โถ่ย
นี่พวกเธอหาอะไรกันเนี่ยฮะ เดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งเจ้านายก่อนนะฮัลโหลครับบอสมีเด็กไม่รู้หัวนอนปลายเท้ามาค้นของของร้านเรานะครับ <coughs> ไม่ทราบว่าพวกเธอนะหาอะไรอยู่นะ เดี๋ยวให้ฉันจัดการเองดีไหม
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยว ฉันเคยเห็นนายที่ไหนนะ นี่เธอเราไม่มีเวลาแล้วขอตัวไปหาพี่สาวก่อนนะ
ไว้เจอกันนะจ๊ะ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย เอ๊ะเคยเห็นหมอนั่นที่ไหน
นี่นายรู้ไหมฉันมีของขวัญให้ด้วยนะลองปิดตาดูสิฉันไปเลยนะ เอา ไปซะละหลอกลวงกันนี่หว่าเอาละจ้ะฉันกลับมาแล้วเป็นหนังเทซะไป นี่เธอฉันพาเธอไปเดินเล่นน่ะดีไหม
คือฉันอยากจะเข้าห้องน้ำอะนะ
โอเคก็ได้ จะบอกให้นะถ้าเกิดว่าอยากจะหนีแล้วก็ไม่มีทางฉันรออยู่นี่แหละ
ดีเลย เฮ้ยมือถือ นี่ทุกคนช่วยฉันด้วยเพื่อนบ้านน่ะลักพาตัวฉันไป
โอ้ยทำไมมันนานแบบนี้เนี่ยยายนั่นน่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
ให้ฉันมาแล้ว
มาก็ดีแล้วไปเลยไป
นี่เธออย่าบอกนะว่ายายน่าจะหายไปตลอดนะอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิ เฮ้ยฉันคิดถึงพี่ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ พี่สาวของหนูน่ะหายตัวไปไม่มีใครช่วยเราเลยเฮ้ยมีคนส่งข้อความมา ยายนั่นน่ะโดนลักพาตัวไป
โอเคแล้วใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยกลายร่างเป็นมรกตซะ
ไม่ฉันไม่อยากอะ
ไม่อยากก็ต้องอยากเพราะฉันสั่งยังไงล่ะ เฮ้ยใครอะ
พี่จับได้แล้วไอ้คนเลวนี่เองอะมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยไม่เอาอะ ฉันไม่ชอบชุดนี้สโนไวท์
ไม่
เฮ้ยพวกแกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปล่อยให้โง่นะสิ ไอ้คนเลวนี่ ฉันจะพาตัวพี่กลับไปแหละ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ธรรมชาติ
โอ้โห โอ้โหเปียกเลยเฮ้ย
อุ๊ยขอโทษค่ะคือขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปห้ามเอาขนมเข้ามาเข้าใจไหม
โถ่สวยจริงๆเลยอ่ะนี่ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะมาจัดการยายนั่นกันดีกว่านะพลังรูบี้ไปซะ <laughs> เกือบโดนนะ ตาฉันบ้าง ฮึบนี่นะ ฮะ แกน่ะเข้าไปไม่ได้หรอกเว้ยโอ้ยมึนโอ้เธอเป็นไรไหมสนิเกอร์เยอะจังเลยขอกินหน่อยแล้วกันนะ นี่เธอจะบ้าหรือไงเนี่ย
อร่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตั๋วค่ะ
นี่เอาเข้าไปไม่ได้นะออกไปเลย
โถเอ้ยไม่เอาป๊อปคอร์นเข้าไปแบบนี้จะดูหนังได้สนุกได้ไง อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อเชิญเลยเชิญเลย แล้วเจอกันนะ เฮ้ยเธอเห็นนั่นปะเฮ้ยทำไมเอาป๊อปคอร์นเข้าไปได้อะอ๋อรู้แล้วงั้นเราก็เอาข้าวโพดไปแทนเลยดีไหม <laughs> แบบนี้เอาเข้าไปได้แน่นอนโอเคสวัสดีค่ะเจ๊
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
ก็ของอร่อยยังไงล่ะคะ
ไหนขอลองหน่อยสิเฮ้ยอร่อยเหรอเนี่ยเชิญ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 
ขอบคุณนะคะเจ๊
ฝันฉัน
นี่ทำป๊อปคอร์นสิอ๋อได้เลย นี่ไง
ว้าว
เฮ้ยเจ๋งอ่ะงั้นตาฉันเลยนะโถ่เอ้ย เฮ้ยไม่ได้อะแบบนี้ต้องเร่งมันสักหน่อย อุ๊ยเฮ้ยตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวและอะไรอ่ะ นี่เธอทำอะไรไม่ทราบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย เอาห้ามมาป๊อปคอร์นมากินเหรอเนี่ย แล้วก็อย่ากลับมาอีกนะ
เพราะว่าฉันจับตาดูพวกเธออยู่ เฮ้ยแล้วเราจะทำไงต่อดีเนี่ยอ๋อรู้แล้วรู้แล้วนี่ฟัง เจ๋งว่าเธอคิดได้ไงอะมาแปลงร่างกัน
Oh wow.
อุ้ยตายแล้วฉันรวยอ่ะคนรวยเขาชอบใส่แหวนกันแบบนี้เฮ้ยสวยจริงๆมีของดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วันนี้ฉันจำไม่ได้
โอ้ยแหวนใหญ่จริงๆเลยนะเนี่ย นี่เธอหวัดดีจ้า คือฉันแอบชอบเธอมานานแล้ว
เฮ้ยเขินอ่ะ นี่ตั๋วค่ะ
เชิญ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
แกนี่มันหัวขโมยจริงๆเลย
อ้าวอยู่นี่นี่เองอะปะกลับบ้านเรากันนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่ฉันต้องขอขอบคุณพวกเธอต่างหากอ่ะเอาตราตำรวจไปเลยนะ ขอบใจมาก
โห เจ๋งมากเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันของฉันนะเฟ้ยเอาคืนมา ฉันว่าเราจะต้องเข้าไปให้ได้แต่วิธีมันคืออะไรเนี่ยแหละงั้นเดี๋ยวเราจะทำตั๋วกินได้ดีไหมใส่น้ำตาลเลย แล้วก็น้ำ ใส่แป้งแล้วก็เสกเวทมนต์ <laughs> นี่ไง โหขอกินหน่อยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เราจะต้องโชว์ตั๋วนี่ก่อนเข้าใจเปล่าเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาแล้ว ก็ตั๋วธรรมดานะคะเจ๊
โอเคเหมือนจะมีอะไรแปลกไป
เฮ้ยก็ยังชั่ว
อุ้ยตั๋วอร่อยจังเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยที่นั่งฉันเลยเนี่ย
ฉันจะซื้อตั๋วจองที่นั่งนี้มีคนมานั่งได้ไงนี่เธอขอดูตั๋วหน่อยสิเอากินตั๋วได้ก็ไม่บอก
เอ้ย
ไม่ได้นี่หว่าออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เชิญนั่งเลยค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะตั๋วค่ะ
ห้ามเอาขนมเข้ามานะ
อ๋อไม่เอาเข้าก็ได้ค่ะไปนะคะสักที่ไหนกันแล้ว เชิญนั่งเลยเดี๋ยวฉันขอเปิดประตูมิติก่อนนะ เอาช็อกโกแลตก็แล้วกัน ตาฉันล่ะ
เฮ้ย แล้วอะไรวะนั่นอ่ะ นี่เธอจะทำอะไรไม่ทราบ
เจ็บจังเลยอ่ะ
ตาฉันล่ะ
กยา
นี่ไงจับได้ละเธอวางแผนทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
เปล่านะคะโอ้ยแกว่าจะรอดแล้วเชียว
อ๋อสวัสดีค่ะเชิญ อ่ะนี่พวกเธออีกแล้วอ่ะเชิญ แต่ว่าในแว่นตาพวกเธอนี่มัน เฮ้ยฉันว่าแล้วเชียวขนมเหรอพวกเธอนี่มัน
อันนี้มันธรรมดานะคะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอขอดูหน่อย แว่นตาจริงๆด้วยแฮะ เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรค่ะ โอ๊ยไปเร็ว
เฮ้ยพวกนี้นี่กวนประสาท
นี่ระวังนะ วางไว้ตรงนี้เลย โอเครูดซิปแค่นี้ก็ได้ละปะไปกันเถอะแผนนี้ไม่พลาดแน่ ปะเร็ว ดูหนังให้สนุกนะคะ
สวัสดีค่ะ มาดูหนังอะค่ะ
แล้วเนี่ยใครอ่ะ
อ๋อเพื่อนนะคะเพื่อนจัสติน
จัสตินไหนขอดูนะเอ้ย จัสตินจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยฉันชื่อแอชลีย์เองนะ
สวยแล้ว
จัสตินแขนขาดจัสตินนี่เธอเป็นอะไรไหมเนี่ย ฮะนี่มันขนมเนี่ยว่ะไหนดูสิ <gasps> นี่พวกเธอ
จัสตินเลยค่ะแกทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะโถ่เอ้ยไป
จัสตินอุ้ยมองแบบนี้ฉันก็เขินแย่นะสินี่ตั๋วครับโอเคโอเคยังไงขอสแกนหน่อยแล้วกันสแกนแบบไหนวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเชิญ
สวัสดีค่ะนี่ตั๋วค่ะ
นี่มันขนมเนี่ยเอาเข้าไปไม่ได้นะเธอ
จะเป็นลมสวัสดีค่ะฉันเป็นหมอเองอุ้ยตายแล้วสงสัยน้ำตาลต่ำอ่ะเดี๋ยวขอไปนั่งพักก่อนนะคะ
หมอมาได้เวลาพอดีเลยเฮ้ย
เข้ามาได้แล้วเชิญนั่งเลย <laughs> ที่นี่ก็มากินขนมกันเลยเนาะไหนขอดูหน่อยสิ
นี่ฉันเจออินซูลินแล้วอ้าวเฮ้ยนี่เธอกินขนมเหรอ
ไปเร็ว สวัสดีค่ะนี่ตั๋วค่ะ
โอ้ยตายแล้วหน้าก็เด็กนี่มีลูกแล้วเหรอเนี่ยแต่ว่าเข้าไปไม่ได้นะ
เอ้าทำไมล่ะคะ
ก็โรงหนังเนี่ยต้อนรับเฉพาะคนอายุ16บวกนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันดูแลลูกๆเธอเองก็ได้มา
หนังไม่เห็นสนุกเลยนั่นดิ
ลูกเธอเนี่ยเงียบจังเลยนะ
ขอบคุณที่ดูแลให้นะคะแต่ว่าหิวแล้วเนี่ยสิ เหมือนกัน
เอาเฮ้ยนี่พวกเธอหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่เร็วๆเข้าเราต้องรีบไปนะ ไปเร็ว สวัสดีค่ะ
นี่มันอะไร
ช่วยหน่อยสิวะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะคนนี้คือเซเลบเจ้าดัง
เซเลบเหรอเชิญ
ขอบคุณนะคะ
วิตายแล้วเจอคนดังก็ต้องถ่ายรูปนะสิ
ได้ผลเฉย
ว้าวอร่อยอ่ะ นี่พวกเธอฉันขอด่าอ้าวเฮ้ยนี่มันกำไม่แบ พวกเธอหลอกฉันอีกแล้วมานี่เลย
สวัสดีค่ะขอเข้าไปได้ยังอ่ะ
โอ้โหนี่ท้องเหรอเนี่ยได้สิจ๊ะ ยังไงก็ดูหนังให้สนุกนะ
นี่เอาขนมออกมาเลย คือมันเปิดไม่ได้อะหยุย
นี่ฉันอุตส่าห์ไปเอาหมอนให้พวกเธอมันใจจืดใจดำจริงๆ
คือว่าเฮ้ยไปแล้ว สวัสดีค่ะ คือขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
นี่เธอขนมาเยอะจริงๆเลยนะ ไม่
ขอนะคะนะนะขอเข้าไปทีเถอะงั้นขอแลกกับแหวนเพชรดีไหม
ห้ามเข้า ไม่ แหวนเพชรเหรอ
เฮ้ยให้ฉันเหรอขอบใจมากเลยนะค่ะไม่เป็นไรสวยขนาดนี้งั้นเดี๋ยวฉันลองใส่เลยแล้วกัน เฮ้ยตายแล้วฉันกลายเป็นไดมอนด์อะ
นี่
งั้นเราก็ไปดูหนังด้วยกันดีไหม
นี่เธอมาดูหนังกันเถอะ
ในที่สุดเราก็เอาขนมเข้ามาได้แล้วอะ เฮ้ยหาจริงๆเลย
เออใช่หามาก